สวัสดีจ้าพี่น้องยายสิพามาดองกระเทียมพี่น้อง ดองกระเทียมสามรสจ้า ยายกาเอาเด้อพี่น้อง เอาน้ำ ดองสามรส น้ำส้มสายชูเนาะ น้ำส้ม ยายสิดอง กระเทียมป่าเด้อพี่น้อง ตื่นขึ้นมา เมื่อวานฝนตก ตื่นขึ้นมาสิเสียงเปลี่ยนจักหน่อยพี่น้อง เสียงเฒ่ากว่าเก่าบัดนี้ <laughs> น้ำส้มสายชู ซิมเบิ่งพี่น้อง ใส่เกลือใส่น้ำตาล ออกเปรี้ยวหวานนั่นน่ะ โอ้บ่แม่นแม่นอยู่ โอ้ยเว้าจั่งใดบุยายสงวนก็ได้ ยายกะเอาทุกอย่างกะเอาเบิดอะเปรี้ยวหวานพี่น้อง ออกเค็มออกหวานออกส้มไปจั่งซั้นน่ะ สามรสเนาะ สามรสก็ <laughs> บ่แม่นรถสามล้อเด้อพี่น้อง สามรสก็สิแม่น ซิมเอาพี่น้อง เปรี้ยวหวานออกเค็มออกหวาน เอาหวานนำหน้า บาดยายเสียงเปลี่ยนอีหลีตื่นขึ้นมาเนาะ ฝนตกอากาศเย็นลงอีก เอาหวานนำหน้าเด้อพี่น้อง เกลือ น้ำส้มสายชูผสมกัน เอาหวานนำหน้า ออกเค็ม เค็มหวานส้ม ต้องหวาน เอาหวานไว้นำหน้าจักหน่อย แล้วแต่ผู้มักส้มมักหวานมักจั่งใดเนาะพี่น้อง ปล่อยให้เพิ่นเย็นๆพู้นจั่งค่อยสิดองพี่น้อง ยายก็เฮ็ดสูตรแบบบ้านๆกินคือบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง พอแต่น้ำตาลละลายยายก็ปิดแก๊สเลยพี่น้อง เกลือกับน้ำบ่ได้เคี่ยว บ่ได้เคี่ยว แค่น้ำตาลละลาย ปิดแก๊ส ไปหากลกระเทียมปล่อยให้เพิ่นเย็นเฮา ไปหาเบิ่งกระเทียมป่าพี่น้อง อยู่ไสกระเทียมป่าอยู่หลังบ้านนี่ยายเก็บไว้แล้วก็มีจ้าแต่มื้อวานเพิ่งบ่ได้ดองให้เบิ่ง นี่กระเทียมป่า เพราะว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่า น้ำส้มเบิดแหม น้ำส้มหมักดองนี่เห็นบ่ อันนี้กระเทียมป่าเด้พี่น้อง ยายเก็บแต่ดองมื้อนี้ล่ะเห็นบ่ นี่กระเทียมป่าค่ะงามๆดองกระเทียม3รส บ่แม่นกระเทียมบ้านเฮาเด้อกระเทียมแบบกระเทียมป่าเห็นบ่ อยู่สวนหลังบ้านยายนี่ล่ะ นี่ ยายสิพาออกไปก้นเอาอีกพี่น้อง3มื้อก็กินได้พี่น้อง ยายบ่เอาใบมันเด้อพี่น้องใบเพิ่นนั่น เอาแน่เอาจักหน่อยนี่ใบเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นแก่ ยายสิบ่เอา กระเทียมป่านี่ล่ะกินคือกัน มีแต่ส่ำนี้ก็ได้หลายแล้ว สิไปก่น ใบก่นอยู่ไสยายสิไปเฮ็ดให้เบิ่ง เห็นบ่ นี่หัวใหญ่เนาะลำใหญ่นั่นมีอันน้อยอันใหญ่พี่น้อง อยู่ในป่าอยู่หั่น หลายๆพี่น้องยายบ่ได้ไปก่น เดี๋ยวสิไปหา ก่นเอามาดองไว้อีกอยู่พี่น้อง ดอง3รสเอาไว้ท่ากินกับป่นเนาะ กับลาบกับป่น ต้มน้ำตาลเปรี้ยวหวานจั่งซั้นน่ะ3รสพี่น้อง ไว้ท่ากินกับป่นกุ้งป่นปลาเรา โอ้หลายๆเติบตัวพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ ได้บักหลายหนึ่ง ดองกระเทียมป่าจ้ากระเทียมป่า กระปุกดอง กระปุกดอง เอาหัวเพิ่นลงข้างล่าง หัวกระเทียมบ่แม่นหัวเพิ่น <laughs> หัวกระเทียมจ้า กระเทียมบ้านเฮากระเทียมทุกกระเทียมดองก็ดองจั่งซี้ล่ะ อันนี้ดองแบบไทยๆเด้อพี่น้อง ตามประสายายสงวน ถ้าดองแบบฝรั่งก็เพิ่นสิเอาตั้งแต่น้ำส้มสายชูใส่เด้ น้ำส้มสายชูยายสิเฮ็ดให้เบิ่งดองอันอิหยังอะดองมื้อเดียวก็ได้กิน ดองแบบฝรั่ง ดองกระเทียมดองหอมแดงนั่นแหม หอม ดองแบบฝรั่ง มื้อเดียวสองมื้อก็ได้กินพี่น้อง แม่ผัวเคยสอนยายดอกว่า ดอง มันแม่นบ่ มันคาอัน บ่เป็นหยังหรอก ยัดๆใส่เอา เห็นบ่พี่น้อง ได้โหลเต็มพอดีพี่น้อง รอให้น้ำเพิ่นเย็น ให้น้ำเพิ่นเย็นจักหน่อย อุ่นๆจักหน่อย น้ำเย็นๆ ยายสิพาไปก่นนะว่าเป็นต้นจั่งใดเนาะพี่น้อง กระเทียมป่าจ้า กระเทียมฝรั่ง กระเทียมป่า กระเทียมป่าอีกชนิดหนึ่งนี่ พี่น้องเบิ่ง ป๊าดที่โธ่มันตาย มากินดอกไม้ยายเบิ่ง โตทาดพี่น้อง กินดอกไม้ยายเนี่ยฝนตกเมื่อวานหมอกก็ลง หมอกลงโตทาดก็เริ่มหลายแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ไสอยู่ไสนี่บ่นี่บ่ ตายซะเถอะ ไปลงนรกซะเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอ <laughs> เอาเกลือพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นตายแบบ เห็นบ่เพิ่นหดเข้าหดเข้า เกลือ เกลือเม็ดน้อยๆยายบ่มีพ่อใหญ่บ่ได้ซื้อ เม็ดน้อยๆนั่น เซล เกลือใส่มันตาย ป๊าดพี่น้องเพีย โดนมัวก็เซนบุกุลีละมัส ยายสิให้พี่น้องเบิ่งต้นกระเทียมอยู่อันนี้ล่ะเพิ่นว่าใบอันนี้คือใบดอกไม้เพิ่นว่าคือใบกระเทียม นี่ เพิ่นคือสิคือใบกระเทียมดอกไม้อีกชนิดหนึ่งพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่กระเทียมป่าเพิ่นสิเป็นต้นแบบนี้เด้อพี่น้อง บ้านยายลำใหญ่ๆนี่ นี่เห็นบ่ กระเทียมป่าจ้ะเห็นบ่ ยายสิบ่ถอนดอกเพราะว่า ยายได้เต็มกระปุกหนึ่งแล้ว นี่ ยายเอาอยู่หลังบ้านยายแต่ว่าอยู่บ้านยายลำใหญ่เนาะเห็นนี่ล่ะต้นกระเทียมป่าฝรั่งอีกชนิดหนึ่ง นี่ ดอกเอ้ยดอกไม้ นี่อีกต้นหนึ่งหลายต้นอยู่พี่น้องมีหลายอยู่ โอ้ยหมอกพี่น้องหมอกหมอก ยามเช้าหมอกหลายเริ่มยายบ่อยาก สิย่างปานใดเอามาให้เบิ่งว่าต้นกระเทียม กระเทียมฝรั่งกระเทียมป่าเป็นนี่ใบเพิ่นมีดอกอยู่เด้พี่น้องดอกลักษณะคือกระเทียมบ้านเฮานี่ล่ะ ดอกเพิ่น ตอนนี้เพิ่นกินได้อยู่นี่อ่อนๆลำถ้าเพิ่นออกดอกมาเพิ่นสิแข็งกินบ่ได้เพิ่นแก่ นี่ลักษณะเพิ่นเป็นแบบนี้ กระเทียมป่าฝรั่ง ยายว่าสิเอามีดมาเอาบ่เอาดอกเต็มกระปุกพอดี ยายมาเอาต้นให้พี่น้องเบิ่ง ต้นใหญ่ หลายโพดอยู่แถวๆอันรอๆป่าน่ะพี่น้องยายยังบ่ได้ไปโกนเอาพี่น้องอันนี้ยามเช้าเบิ่งหมอกหมอก หมอกแบบนี้คือดีแท้บ่เฮ็ดสิออกบ่หึ เบิ่ง กำลังบานจ้า ดอกเดซี่จักหน่อยก็สิขาวจูนพูน เต็มนี่ล่ะ แต่กี้เพิ่นอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยายโลออกเบิดแล้ว นี่ หมอกพี่น้องหมอก ฝั่งนี้ยายโลออก ให้เพิ่นมาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวดอกไม้เดซี่ ถ้าเบิ่งเพิ่นสิบานนี่ขาวจากภาค ถ้าผู้ใดติดตามยายสิรู้ ปีที่แล้วพี่น้อง ย้อนไปเบิ่งอันคลิปเก่าก็ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าอาหารนี่หยังยายเฮ็ดลงเนาะ อันนี้ก็เพิ่งบานโพดแต่ดอกเด้นี่พี่น้อง ดอกไม้ เบิ่งต้นสะเดาพี่น้องยายเอาเม็ดมาปลูกแหมเบิ่งอยู่ในกระถางอยู่นี่อยู่ในกระถาง เพิ่นยายเอาเม็ดมาปลูกเห็นบ่ นี่เอาเม็ดมาปลูก สะเดาพี่น้องสะเดา <laughs> อันนี้จากเม็ดเด้อนี่ เห็นบ่อยู่ในกระถางนี่น้อยต้นใหญ่แล้วพี่น้อง ต้นใหญ่แล้ว สะเดาจ้าสะเดา อันนี้ดอกกระเทียม ดอกกระเทียมป่าอีกชนิดหนึ่งของฝรั่ง เดี๋ยวยายสิพาไปชม ดอกกระเทียมป่านำพี่น้อง วันอังคารสิไปหาหมอ พ่อใหญ่ว่าสิพาแวะเก็บอันผักกาดสนิมพี่น้อง ผักกาดสนิมโอ้ยอย่าฟ้าวแก่อย่าฟ้าวเป็นดอกเด้อถ่ายายก่อน ไกลอยู่พี่น้องไกลอีหลีล่ะ ผักกาดสนิมจ้า สิพาไปเก็บผักกาดสนิม เพิ่นดีอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง โตทาด เดี๋ยวสวยๆมายายสิมา นี่เห็นบ่ เพิ่นตาย ตายบ่เห็นเลยพี่น้อง โตทาดเห็นบ่ เกลือนี่ทันใจเห็นบ่ ละลายในกระพริบตาได้เกลือ แต่กี้ยายเอาเบียร์มาอันขังโตทาด แต่ว่า คือว่าล่ะ อยากให้เพิ่นตายทันใจเนาะ เพิ่นที่มากินพืชเฮาเด้ ก็บ่ได้ตั้งใจฆ่าเจ้าดอกเด้อ เว้าจั่งใดวะ บ่ได้ตั้งใจฆ่าจนว่าพุ้นน่ะลูกปื๊ดโตทาดหลายปีนี้พี่น้อง เดี๋ยวเอาเคียเพิ่นมาหาเกียดู โตทาดหลาย มันทำลายดอกไม้เฮาเนาะ กล้องกับมือว่าไปสามัคคีกัน <laughs> เพิ่นทำลาย เห็นบ่ เอามาใส่เกียเพิ่นสิหดเด้ นี่ เกลืออยู่นี่เด้อ เห็นบ่ นี่เกลืออยู่นี่ เพิ่นกินอันดอกไม้กินผักเฮาก็ต้องฆ่าเพิ่น ก็ตั้งใจฆ่าอยู่ แต่ว่าอันอีกประเด็นหนึ่งก็ เจ้ามากินทำลายผักเนาะ ก็เลยทำ <laughs> ดอกไม้พี่น้อง เพิ่นบาน บานไวๆ ปีนี้เป็นรู้สึกว่าเฮ็ดหยังบ่ทัน ฟันสิงโตนี่เก็บบ่ทันพี่น้องเอ้ย ดอกเพิ่นก็เก็บได้หลายอยู่ เหิงบ่ได้สมใจที่เฮาต้องการ เพิ่นไปไวมาไวเนาะ ฟันสิงโตแหม เก็บนำบ่ทัน อันนี้ก็บานไวๆ เดี๋ยวยายสิพาอัน ดอกอันนี้ยายหอมพี่น้อง ยายสิพาเฮ็ดถนอมอาหาร ตอนต่อไปเด้อพี่น้อง ผักเสี้ยนอยู่ในสวนยาย ผักเสี้ยนจ้า เห็นบ่ เบี้ยผักเสี้ยนเพิ่นขึ้น เบี้ยผักเสี้ยนเด้นี่ ฝนตกมาใส่พ่อใหญ่ละปีน โอ้ย ตกบ่แฮงดอกพี่น้อง พอดินหอมนี่ล่ะ อันนั้นอันดอกผักติ้วใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ผักติ้วใหญ่ มื้อนั้นยายเอาไปกินกับอันตำกุ้งแหม แซ่บๆ ส้มแซ่บ นี่ หมากองุ่น หมากองุ่น องุ่น ต้นนี้มีดอกอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นออกช่อ ออกดอกพร้อม แตกยอดองุ่น นี่พันธุ์งามพี่น้องก้นแหลมๆ ก้นแหลมๆนี่เพิ่นมีดอกอยู่ มีดอกอยู่นั่น ผักเสียนอันนั้นก็เบี้ยผักเสียนยายว่านทุทีบ เสียหญ้ามื้อวาน แต่ว่าต้นนี้องุ่นมันบ่มีดอกแหมพี่น้อง ฮึจั่งใด ฮึมีอยู่ เบิ่ง หน่วยยาวอยู่เด้นี่ยาว ยายสิหาพันธุ์ใหม่ๆมาอยู่ องุ่นพี่น้อง ซื้อปีที่แล้วปลูกปีที่แล้วนี่ล่ะ อันนี้บ่องุ่นดำ เฮ็ดไว้ ธรรมดาเบิ่งเพิ่นเปียงจะแม่นเพิ่นกระรอกกระเดียเนาะ เฮ็ดกากซากอยู่ต้นนี่ สีดำ ยายมักบักองุ่นสีดำ <coughs> เพิ่นเฮ็ดไว้ บักองุ่นสีดำเพิ่นแตกออกพร้อมอัน ช่อดอกแหมพี่น้อง เบิ่ง นี่ ยายเสียหญ้ามื้อวานนี่ล่ะ เสียมาแล้วฝนก็ตก เอามาคลุมมาปกไว้ อันนี้แม่นหยังว่าติพี่น้องโอ้ยหมุนกล้องไว้ อันนี้แม่นหยังว่าติ ยายสิเฮ็ดปุ๋ย หมักอยู่ในนี่ล่ะ ให้เพิ่นสองต้นนี่ องุ่นสองต้นนี่ เพิ่นดูดกินให้เพิ่นหากเพิ่นดูดกินอัน อิหยังก็เพิ่นเอิ้นโอ้ย <laughs> ยายเอากล้วยเศษอาหารผลไม้เอากล้วยนี่ เอามาไว้ใส่นี่ไว้ ให้เพิ่นหากินแบบว่าสองฝ่ายนะเพิ่นปุ๋ยหยังอะ ปุ๋ยตลอดกาลบ่ ปุ๋ยแบบ อัตโนมัตินะเห็นบ่ ให้องุ่น ซิบน้ำเกินพี่น้อง ยายอันโอ้ย ยายเอาไปอัน ยายเอาออกไปตากอันข้างนอกพี่น้องอากาศข้างนอกเย็นยายเอาไปวางไว้ข้างนอก น้ำเพิ่นได้เย็นไว้ ซิมแล้วออกหวาน ออกหวานออกเค็มนิดนึงเด้อพี่น้องอย่าเค็มหลาย ออกหวานนำหน้า มีสามรสแซ่บ ลงกระปุกได้เห็นบ่ปุก กระเทียมสามรสแซ่บพี่น้อง บางทียายก็ซดน้ำเด้เพิ่นแซ่บหลายแหม อยู่ได้ใส่ละฝาปิดยาย <laughs> เบิ่งพี่น้อง แซ่บกินกับส้มตำ แซ่บอลาอลาม เห็นบ่ น้ำอุ่นๆเย็นอุ่นจักหน่อยอุ่นๆนี่ กระเทียม3รสค่ะ พี่น้องคลิปต่อไปยายสิพาเฮ็ดแจม แจม แจม ลีลาลีลา เห็นบ่ดอกไม้เฮ็ดแจมจ้า ลีลา เดี๋ยวยายสิเอาอันนี้ให้เบิ่ง ลีลา เห็นบ่ นี่ แจม แจมดอกไม้พี่น้องเนี่ยดอกไม้อันนี้ล่ะเฮ็ดแจม สีขาวก็เฮ็ดได้ นี่ยายเฮ็ดมื้อวานเดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งคลิปต่อไปจ้ายายสิเฮ็ดไว้เฮ็ดกวดใหญ่ๆก่อน นี่ ต่อจากคลิปหน้าเด้อพี่น้องยายสิลง ทาขนมปังหอมหอมพี่น้อง หอมหอมมีเสน่ห์ในตัวเพิ่นนี่ล่ะหอมนี่ แช่น้ำมันไว้ท่านวดก็ได้ นี่ แจม ตะกี้เพิ่นเป็นสีฟ้าเด้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องคลิปนี้ยายก็สิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ล่ะจ้า บ๊ายบายขอบคุณค่ะ